สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เจนนี่ครับ
สวัสดีคุณทีด้วยค่ะ
วันนี้ผมกับพี่เจนนี่ฮะเรามาอยู่กันที่ศรีราชาฟาร์ม
แล้วคุณแนะนำให้ฉันมาที่นี่ทำไมเนี่ย
พี่เจนนี่ก็
โทรมาแต่เช้าเลยท่านผู้ชมบอกว่าพี่เจนี่ไปที่แบบว่าศรีราชาฟาร์มกันแล้วก็ไม่ได้บอกรายละเอียด
ฮะ เออเออ อ่าฮะ
บอกว่ารับรองว่าผู้หญิงต้องชอบ
คือแน่นอนคุณผู้ชมทางบ้านชอบ
อืม
แล้วผมว่าพี่เจนนี่ก็ต้องชอบ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีในเรื่องของแฟชั่น
ค่ะ โอ้ยอย่างนี้ของโปรดเลย
ชอบไหม
ชอบมาก โอ้ยสวยมากเลยอะอยากได้ใบนี้ก็อยากได้ทีดูดิ
โอ้โห รวดเร็วอ่ะไม่รอเลยอ่ะ สวยไหม เออเข้ากับพี่เจนนี่มากอ่ะ
สวยมากเลยอะ
สวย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 
ใบไหนเหมาะกับเรา
เฮ้ยแบบนี้วันนี้เข้ากับชุดเลยอ่ะ
ใบนี้นะใบนี้
เออ
ตายแล้วอยากได้
สวยพี่เจนนี่จระเข้เนี่ยนอกจากจะมาเป็นเครื่องหนังเป็นกระเป๋ารองเท้าเข็มขัดแล้วเนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่านี้อีกนะ
ค่ะ มีประโยชน์มากกว่านี้ด้วยโอ้น่าสนใจมากๆเลย
ใช่คุณผู้ชมอยากทราบแล้วนะฮะเราไปดูข้อมูลดีๆนี้พร้อมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยยังเป็นผู้นำในการผลิตเครื่องประดับหนังจระเข้เช่นกระเป๋า รองเท้า เข็มขัด นอกเหนือจากเครื่องหนังที่สวยงามแล้วนั้น เนื้อของจระเข้ก็ยังสามารถนำมารับประทานได้อีกด้วย และเลือดจระเข้สามารถนำมาผ่านกระบวนการเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อุดมไปด้วยธาตุเหล็กและแคลเซียม ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในขณะนี้
ก่อนผมเป็นโรคเกาต์ครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาล แล้วก็ยาเกาต์มากินก็ มันก็อยู่ไปมันก็ปวดเมื่อยอยู่อย่างนี้แหละโอ้ยก่อนนี่เดินเข้าห้องน้ำถึงคานเลยนะ ก็เลยเอานี่มากินดู รู้สึกว่าดีอ่ะมันไม่ปวดไม่เมื่อย เดี๋ยวนี้สบายเลยอ่ะ เข้า ห้องน้ำออกห้องน้ำสบาย
Racha Crocco กล่องเล็ก 50 แคปซูล ปกติ 1,350 บาท พิเศษเหลือ 950 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ไบโอซี วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ราคา 336 บาทค่ะ Racha Crocco กล่องใหญ่ 100 แคปซูล ปกติ 2,500 บาท พิเศษเหลือ 1,750 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ XXB ราคา 550 บาทค่ะ
โทร 1141 ต่อ 1005
มันมีประโยชน์ขนาดนั้นเลยเออ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว นะฮะว่าหลายอย่างมากๆเลยฮะคุณผู้ชมว่าจระเข้เนี่ยโอ้โหไปเป็นกระเป๋าไปเป็นรองเท้าไปเป็นเข็มขัด
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปเป็นนาฬิกา
เออ
อีกสารพัด
กำลังจะบอกว่านอกจากจะเอาหนังมันมาทำอ c เซสซอรี่ต่างๆบนร่างกายมนุษย์แล้วเนี่ย
อืม ฮะ
มันยังมีส่วนภายในของจระเข้ที่ยังเกิดประโยชน์ต่อมนุษย์ด้วยอีก
ถูกต้องพี่เจนี่ ใช่แต่ที่บอกพี่เจนี่ไม่ได้ว่ามัน
อืม
มีส่วนประกอบโดยรวมกับมนุษย์เรายังไง
ค่ะ กำลังจะบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยวันนี้เป็นแขกรับเชิญ
ใช่ วันนี้ทีมีนักโภชนาการมานะฮะคุณผู้ชมคงอยากจะทราบแล้วนะครับว่าเลือดจระเข้มีส่วนประกอบอะไรที่เข้ากับมนุษย์เราได้
อ๋อ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากนักโภชนาการท่านนี้ที่จะมาให้ข้อมูลให้กับคุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกันไปฟังเลยครับ
ธาตุเหล็กจัดอยู่ในกลุ่มของแร่ธาตุที่ร่างกายขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว เหล็กพอเรากินเข้าไปปุ๊บไม่ว่าจะในรูปไหนก็แล้วแต่ เหล็กตัวนี้แหละครับมันจะไปสร้างเม็ดเลือดแดง ที่เป็นรูปของฮีโมโกลบิน ตัวนี้แหละครับที่มันเป็นตัวขนถ่ายออกซิเจน จากปอดแล้วนำไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆในร่างกายการขาดธาตุเหล็ก นั้นเนี่ยมันเกิดมาจากหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหลักๆก็คือ กินอาหารที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ นะครับ อาจจะกินไม่ครบกินไม่ถูกกินไม่เป็น หญิงตั้งครรภ์ถ้าขาดเหล็กแล้วเนี่ย ภูมิคุ้มกันจะต่ำเจ็บป่วยง่าย อันที่1อันที่2มีโอกาสคลอดก่อนกำหนดอันที่3อาจจะมีการเจ็บป่วยแล้วเสียชีวิตระหว่างตั้งครรภ์ถ้าลูกได้รับเหล็กไม่พอครบ9เดือนอาจจะคลอดออกมาน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์แทนที่จะ 3,000 กรัมกับแค่ประมาณ 2,000 หรือ 1,800 และพอเจริญเติบโตขึ้นมาเนื่องจากการสะสมเหล็กในร่างกายของเขาไม่พอตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ การเจริญเติบโตจะไม่เป็นไปตามปกติตัวจะเตี้ย แล้วก็ภูมิคุ้มกันก็จะต่ำ อย่าลืมการขาดธาตุเหล็กมีผลต่อ IQ ของคนด้วย นะฮะถ้าผู้ใหญ่ขาดเหล็กเนี่ย จะไม่มีความกระฉับกระเฉงเฉื่อย ทำอะไรก็เหนื่อยเร็วอยู่เฉยๆก็เหนื่อย เนื่องจากว่าออกซิเจนมันไปเลี้ยงเซลล์ไม่พอ ธาตุเหล็กส่วนมากมันจะอยู่ในอาหารต่างๆโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ตับเลือด ตับสัตว์ทุกชนิดเลือดสัตว์เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเลือดหมูเลือดไก่ รวมทั้งเลือดจระเข้ด้วย ซึ่งก็น่าชื่นชมนะว่าเลือดจระเข้นี้เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เหล็กถ้าเทียบกับเลือดสัตว์อื่นๆแล้วเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยเหล็กที่อยู่ในเนื้อสัตว์ตับและเลือด พอกินเข้าไปปุ๊บมันเป็นฮีม เอาไปสร้างฮีโมโกลบินได้อย่างเต็มที่
ก่อนนี้เป็นโรคเบาหวานนะคะ ไปหาหมอ เบาหวานสูงถึง200เพราะว่าตาเรามัวแล้วพอมาเจอพี่อีกคนนึงที่อยู่โชว์รูม เขาก็แนะนำให้กินตัวนี้หลังจากกินมาแล้วก็ ร่างกายแล้วก็ดีขึ้น จากเคยที่ต้องไปหาหมอบ่อยๆก็ไม่ต้องไป
Racha Crocco กล่องเล็ก 50 แคปซูล ปกติ 1,350 บาท พิเศษเหลือ 950 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ไบโอซี วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัม ราคา 336 บาทค่ะ Racha Crocco กล่องใหญ่ 100 แคปซูล ปกติ 2,500 บาท พิเศษเหลือ 1,750 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ XXB ราคา 550 บาทค่ะ
โทร 1141 ต่อ 1005
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับข้อมูลต่างๆที่ผมให้คุณผู้ชมได้ชมกันไปก็คงจะมีความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับว่าจระเข้นั้นมีองค์ประกอบที่
ค่ะ
เรียกว่าสำคัญกับตัวเรามากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ฮะเรามีอีกหนึ่งท่านนะครับจากบริษัทศรีราชาฟาร์มเอเชียจำกัดคุณวิริยะที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่รับสวัสดีครับ
พี่เจนนี่อยากทราบมากเลยนะฮะบอกว่าเอ้ยเข้ามาเจอกระเป๋าหนังจระเข้รองเท้าจระเข้เข็มขัดจระเข้แต่ได้ฟังข้อมูลไปเรายังแบบเฮ้ยจริงเหรอ
หล่อ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
โลหิตจางถ้าอย่างเป็นพวกทาลัสซีเมียอะไรพวกนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็ตัวนั้นเป็นโรคนะครับ
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นเพราะว่าเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยก็มีคนที่เอาไปใช้แล้วก็ได้ผลเกล็ดเลือดกลับขึ้นมาได้
ได้ผล
นั่นแหละครับพี่เจนนี่ฮะก็อย่างที่คุณวิริยะบอกนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคทาลัสซีเมียหรือว่า
อืม ค่ะ ค่ะ โลหิตจาง
โลหิตจางเกล็ดเลือดต่ำแต่คราวนี้มาถามถึงในเรื่องของกระบวนการการผลิตบ้างดีกว่าครับคุณวิริยะฮะเป็น
อืม
ครับ
ยังไงบ้าง
ในขั้นต้นก็คือพอเราได้เลือดมาแล้วเนี่ยเราก็ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า อบในอุณหภูมิ 60 องศา 30 นาทีครับ
อืม
โดยที่ยังทรงคุณค่าของสารอาหารในตัวเม็ด
ยัง
ครับ
เลือดอยู่
พอถึงเวลาที่เราเข้ากระบวนการได้นะครับคือพอมัน
ค่ะ
production มันว่างเราก็จะต่อ
ค่ะ
production
อืม
เราก็จะเอาเข้าไปในห้องที่ เรียกว่า ห้องทำ freeze dry นะครับ
อืม
มันก็จะเป็นการลดอุณหภูมิแล้วก็ เอาความดันอากาศออก
ค่ะ
เลือดมันก็จะค่อยๆระเหยน้ำออกมา ก็จะแปรสภาพเป็นผง
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ได้เป็นความร้อน
ค่ะ
แต่เลือดมันจะแห้งได้เองนะครับ
อืมค่ะ
คือจากที่คุณวิริยะบอกเนี่ยนะต้องอธิบายคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงว่ากระบวนการการสกัดเย็นหรือว่า freeze dry เนี่ยนะฮะมันจะทำให้คุณค่า
อืม ค่ะ ค่ะ คุณค่าของ
ของ
สารอาหารต่างๆยังคงอยู่
สารอาหารต่างๆยังคงอยู่อย่างครบถ้วนในเรื่องของแร่ธาตุธาตุเหล็กอะไรอย่างที่คุณวิริยะบอกนะครับว่า
ใช่
ถ้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวนี้ไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะมีส่วนในการบำรุงนะครับอาการต่างๆที่คุณผู้ชมเนี่ยอาจจะมีตรงกับสิ่งที่เรากำลังมองหาอยู่นะครับว่าจะหาแร่ธาตุอะไรที่จะมาช่วยเสริมสร้าง
อ่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับภูมิในร่างกาย
ค่ะ
จะเป็นมือเท้าชาเหน็บชา ปวดขาปวดแขน พอใช้รู้สึกว่าอาการดีขึ้น มือเท้าชาเหน็บชา หรือว่าตอนเช้ามาเนี่ยเราลุกขึ้นมารู้สึกว่ากำมือได้ แล้วก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นแบบตื่นนอนอะไรเงี้ยไม่ต้องพักไม่ต้องนั่งคือลุกขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น คือร่างกายมีชีวิตชีวาขึ้น รู้สึกว่ากระฉับกระเฉงขึ้นตัวเราและทุกคนที่เราแนะนำให้เขาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมคงอยากทราบราคากันแล้วได้ฟังข้อมูลมาอย่างครบเลยผู้เชี่ยวชาญนักโภชนาการประสบการณ์ตรงของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอกโค
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ อยากได้ อยากได
อยากได้ใช่ไหม
้อยากได
คุณผู้ช้มคงจะอยากได้ราคาพิเศษของพี่เจนี่แล้ว
เอาราคาเปิดใจนะ
ราคาเปิดใจเลย
เปิดใจนะ
จัดให้เลยฮะคุณผู้ชมคงอยากได้ราคาเปิดใจอย่างที่พี่เจนี่ร้องขอกันมาแล้วนะครับจัดให้เลยนะฮะ
ค่ะ Racha Crocco กล่องเล็ก 50 แคปซูล ปกติ 1,350 บาท พิเศษเหลือ 950 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ไบโอซี วิตามินซี1,000 มิลลิกรัม ราคา 336 บาทค่ะ Racha Crocco กล่องใหญ่ 100 แคปซูล ปกติ 2,500 บาท พิเศษเหลือ 1,750 บาท เพียงคุณโทรมาภายใน 50 สายแรก แถมฟรี แบ็กมอร์ XXB ราคา 550 บาทค่ะ
โทร 1141 ต่อ 1005
เอาละฮะก็เรียกได้ว่าราคาทั้ง2โปรโมชั่นนี้จัดให้คุณผู้ชมตามคำเรียกร้องแล้ว
ค่ะ โอ้โห ดีใจมาก ๆ เลย ราคาขนาดนี้เนี่ย น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะเอาละค่ะ
ครับ
ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ได้รับสิ่งดีเข้าสู่ร่างกายนะคะโดยเฉพาะมีอย.รับรองด้วย
ครับ ฮะ
แล้วก็ราคาเหมาะสมกับกระเป๋า รับรองได้ว่าคุณคุ้มจริง ๆ ค่ะ